มารีวิวขนมค่ะ ตอนนี้ขนม ช็อกโกแลตดูไบพิสตาชิโอกำลังดังอยู่ใช่ไหม ตอนนี้นี่ก็ไปเมื่อวานนี้ไปที่ในห้าง biedronka เจอขนมเหมือนกันสอดไส้ พิสตาชิโอแต่จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ เป็นขนมดูรูปแล้วก็เหมือนกับขนมเค้ก ขนมเค้กโรลเนาะเป็นเค้กโรลสอดไส้พิสตาชิโอ มันชื่อว่า โลลิโนเนาะโลลิโนพิสตาชิโอนี่ก็เลยซื้อมา ทดลองกินดูเดี๋ยวเรามารีวิวพร้อมกันเลยว่ารสชาติเป็นยังไง แต่ที่นี่อยู่มันไม่มีช็อกโกแลตดูไบนะ มันมีไอตัวนี้แหละที่มาใหม่ แล้วก็มันจะมีแบบ คุกกี้ไม่ใช่คุกกี้อะไรมันจะมีแบบแครกเกอร์สอดไส้พิสตาชิโอเหมือนกันนี้ไม่ได้ซื้อมานะ อันนี้นี่ซื้อมาจากร้าน biedronka นี่เพิ่งเห็นนะสินค้าตัวนี้ พิสตาชิโอเหมือนกันนี่อยากรู้ว่ารสชาติมันจะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวมากินพร้อมกัน นี่ซื้อมาในราคาแพ็คนี้ 5.99 สวัสดี ว้าว น่ารักเนาะ ดูดิ นี่แพ็กเกจแบบนี้นะ แบบนี้ มองเห็นปะ อุ้ยน่ารักอ่ะ mini mini เค้กโรล แบบนี้เนาะ ครั้งแรกถ้านีซื้อมาเนี่ย สอดมันเป็นเคลือบกับเคลือบนม มีนมกับซอสพิสตาชิโอ ข้างนอกเคลือบนมข้างในจะเป็นซอสพิสตาชิโอ เดี๋ยวมาชิมกัน มันจะมีรสชาติดีหรือเปล่า ตอนนี้ช็อกโกแลตดูไบพิสตาชิโอกำลังโด่งดังอยู่ เนี่ยนี่เพิ่งไปเห็นมานะ ราคาก็ถูกกว่าเยอะ ราคาถูกกว่าช็อกโกแลตนะ ช็อกโกแลตพิสตาชิโอของดูไบราคาถูกกว่าเยอะ อุ้ยหอม หอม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 ใบเตย อุ้ยหอมจริงๆ หอมจริงๆ หอมจริงๆ นี่ ดูดิ น่ากินนะ เคลือบนม อุ้ยกลิ่นหอมมากเลย
ด้านหลังจะมีเนื้อถั่วพิสตาชิโออยู่เล็กน้อย
กลิ่นหอมจริงๆนะไม่ได้พูดเล่น กลิ่นหอมใบเตย เฮ้ยหอมจริงๆเอา เดี๋ยวมาชิมกันเดี๋ยวมาชิมกันมีทั้งหมดกี่ชิ้นหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกชิ้น โอเค นุ่ม อร่อย ขออีกคำนึงยังไม่รู้รส หวาน นุ่ม ข้างนอกเคลือบนุ่ม ไอ้ไส้ข้างในมันน้อยหน่อย แต่ก็รู้สึกได้ แต่ว่ามันรสชาติน้อยหน่อย รสชาตินุ่มจะเยอะกว่า แต่หอม แต่นุ่มแล้วก็อร่อย อร่อย นุ่มเหมือนเค้กโรลเลย เนื้อ อร่อย ข้างในจะเป็นมองเห็นไหม เป็นพิสตาชิโอแต่ว่าเล็กน้อยนะไม่ได้เยอะเหมือนในรูป ในรูปจะมองเห็นชัดเจนว่าเป็นเนื้อครีมพิสตาชิโอใช่ไหม แต่อร่อย สินค้าตัวนี้นี่เพิ่งเห็น อร่อยอร่อย อร่อยอร่อยเนื้อครีมไม่ได้หวานมาก แต่คนกินหวาน ไม่ใช่ แต่ถ้าคนไม่กินหวานนี่คิดว่าคงจะหวานมาก อร่อยอ่ะอร่อย แต่ว่าซอสพิสตาชิโอน้อยไปหน่อยน้อย Feel เหมือนเรากินขนมเค้กโรลเลยนุ่มแบบนั้นเลยค่ะนุ่ม มันหอมเหมือนใบเตยด้วยนะ หอมใบเตยด้วยนะ นี่ว่าคนไม่กินหวานจะบอกว่าหวานมากจริงๆ แต่ถ้าคนกินปกตินี่ว่าก็หวานแหละแต่ว่าไม่ได้หวานเยอะขนาดนั้น แต่มันนุ่ม มันนุ่ม มันเคลือบนมอร่อย ออกนุ่มมากกว่าออกซอสพิสตาชิโอ รสชาติหวาน โอเคคำสุดท้ายบอกเลยว่า เลเวลความหวานก็คือหวาน หวานสำหรับนีเพราะนีไม่ได้กินหวานหวาน แต่ถ้าคนกินหวานปกตินี่ว่ารสชาติน่าจะปกติ น่าจะปกตินะ โอเคค่ะ รสชาติตัวใหม่เค้กโรลสอดไส้ซอสพิสตาชิโอเคลือบด้านนอกเป็น นม ความอร่อยให้กี่เปอร์เซ็นต์ดีอะ มันก็อร่อยไม่ใช่มันไม่อร่อยแต่ว่ามันมีซอสพิสตาชิโอที่น้อยมันจะออกรสนุ่มมากกว่าแล้วก็มีความนุ่ม มีความนุ่มเหมือนเรากินเนื้อเค้กเลยมีความนุ่มเหมือนกันเลย มีกลิ่นหอมด้วยนี่คือหอมจริงๆ ใครอยู่ใกล้สรรพสินค้านี่ว่ามันน่าจะมีทุกห้างแหละแต่นี่เพิ่งเห็นแหละนี่เพิ่งเห็นก็เลยซื้อมาทดลองกินดู ไปซื้อได้เลยนะคะที่ biedronka ถ้าใครอยากทดลองกินดู หวานติดคอ